เอาแล้วนะครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผมนี้เรามาอยู่กันในเกม Muyong Piece นะครับในอัปเดตที่ 2 นั่นเองนะครับเย้ซึ่งในอัปเดตนี้นะครับเขาได้เพิ่มโลก 2 มานะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปเลยแล้วกันนะครับจะอยู่ตรงเกาะนี้นะครับแล้วจะมีคนยืนอยู่บนนกนะครับผมนี่ต้องใช้เวล100,000 up นะครับถึงจะไปได้นะครับซึ่งตอนนี้ผมเวล177,000นะครับก็กดไปได้เลยนะครับผมพอเรามาถึงโลก 2 นี้นะครับผมจะมาสอนทำของที่เพิ่มเข้ามาในโลก 2 นี้นะครับคือ Kashimo นะครับแล้วก็โอบิโตะ V2 นะครับมาขอเริ่มจากโอบิโตะ V2 เลยแล้วกันนะครับผมมาโอบิโตะ V2 นะครับสิ่งแรกที่เราต้องเตรียมนะครับผมคือไม้นะนี่ตีจากไอ้พวกนี้เลยปุ๊บเข้าไปเนี่ยโอกาส drop ประมาณ 90% ครับโอ้แต่ตอนนี้มันโดนล็อกอยู่นะ มัน anchor ไว้อยู่มันโดนสมออ่ะมันเลยไปไหนไม่ได้นะครับผมรอแอดมินเขาแก้นะครับผม เราสามารถกลับโลกได้นะครับตรงนู้นเลยนะครับผม โอเคครับพอเราได้ไม้มาแล้วนะครับผมก็ไปหาอันนี้ต่อเลยครับผม หาอันนี้ครับเราก็ไปหา นี่ครับผมออสคามุยกับตาแดงนะครับผมจะมีโอกาส 1% ที่จะได้จากมอนโอบิโตะนะครับถ้าตีไม่เข้าผมแนะนำให้ตีแบบนี้ดีกว่านะครับผมตีจากไกลๆแล้ว spam skill ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับผมตีแบบนี้เลย ง่ายเลยครับใช้กระบองโอบิโตะครับซึ่งวิธีการทำนี่มันก็เป็นส่วนหนึ่งในการใช้นะครับผมขอทิ้งคลิปไว้นะครับผมปุ่มไอด้านขวาบนนะครับจะมีวิธีทำกระบองนี้อยู่นะโอเคครับผมพอตีไปแล้วใช่ไหมจะมีโอกาส 1% ที่จะ drop ใช่ไหมซึ่งผมได้มาแล้วใช่ไหมครับโอเคนี่จะมีออนคามุยแล้วก็ตาแดงนะครับผมโอเคแล้วสิ่งที่เราต้องเตรียมต่อไปนะครับคือของขวัญโอบิโตะนะครับผมก็ของขวัญโอบิโตะหาได้จากไหน เดี๋ยวต้องกลับโลกหนึ่งครับผมกลับโลกหนึ่งโอเคมากลับโลกหนึ่งเลยครับมาครับผมพอเรามาถึงโลกหนึ่งแล้วนะครับผมเรามาหา gift โอบิโตะนะครับโดยการที่เราต้องมุ่งหน้าไปเกาะนู้นนะครับเหมือนจะเป็นเกาะขนมหวานนะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะโอเคครับก็เดินทางไปแล้วพอเรามาถึงเกาะนี้นะครับผมจะมี gift โอบิโตะตั้งขายอยู่นะครับในราคา 1,000M นะครับผมหรือประมาณ 1,000 ล้านนะนะครับผมก็ซื้อมานะครับมันไม่ราคาเฮอนะครับเพราะว่าเงินเกมนี้หาง่าย นี่ครับก็ จะหน้าตา gift โอบิโตะจะเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็เก็บเข้ากระเป๋าแล้วครับแล้วก็เตรียมไปโลก2เลยนะครับผมโอเคแล้วเรามุ่งหน้าไปโลก2กันเลยนะครับผมในเกาะข้างหน้าเรานี้นะโอเคนะครับผมพอเรามาถึงเกาะนี้แล้วครับเรามีของครบแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับถือกระบองโอบิโตะนะครับ ต้องมีนะครับติดตัวนะ แล้วก็มันบอกว่าต้องการ gift โอบิโตะนะครับก็เอา gift โอบิโตะออกมาเลยแล้วก็เอาออสคามุยออกมานะครับผม แล้วก็เอาตาแดงนะครับเอาไม้ออกมาครับผม แล้วก็จะแลกกับโอบิโตะ Baton V2 เลยนะครับผม ปุ๊บกดใช้ไปเลย เนี่ยครับโอบิโตะ Baton V2 หน้าตาจะเป็นแบบนี้เหมือนเดิมถ้าฟันก็ไม่มีอะไรผิดแปลกครับ เดี๋ยวผมจะใช้โชว์นะครับผมมาเริ่มจาก skill Z กันเลยนะครับ เอา skill Z เป็นการหายตัวไว้ เป็นอมตะครับผม skill Z นะ แต่ รู้สึกโอ้มันคามุยไม่ใช่ มันใช่ไหมแบบคามุยแบบโอบิโตะ หรือเปล่า อันนี้ไม่น่าใช่ คามุยน่าจะเป็น warp ได้นะครับ อันนี้ผมตาย คือถ้าไม่ใช้เมื่อกี้น่าจะรอดนะครับ เดี๋ยวมาลอง skill X ต่อเลยนะครับผมมาดู damage ด้วยนะครับ stat ผม up ประมาณนี้นะครับผม skill X ครับ อะไรครับเนี่ย ไม่มี damage เลยเหรอ อุ้ย skill C ครับ อุ้ย อุ้ย อะไรวะเนี่ย เอาใหม่ครับ เดี๋ยวลองกับมอนพวกนี้ดีกว่า skill R ใหม่ครับ ปึ๊บ อ๋อ เป็นการ warp เฉยๆครับ เป็นการ warp โดยใช้เนตรอะไรของโอบิโตะบ้างนะ อันนี้ผมไม่ทราบ แต่เป็น warp เฉยๆครับ กด warp ครับ ตามเมาส์ด้วยครับผม เดี๋ยวโชว์ไป ไม่รู้ว่า warp ไกลแค่ไหนครับ เดี๋ยว warp ไปตรงโน้นดู โคตรไกลเลยนี่หว่า โอเคนะครับ ไกลจริง มาเดี๋ยวผมมาโชว์ skill C ใหม่ที่เมื่อกี้เผลอไปกดใช้โคตรเท่เลยนะครับผม ลองดู หายตัวครับ แล้วก็ skill C รวมมอนทั้งหมดครับ มาอยู่ในจุดเดียว โอ้ย โคตรโหดนะครับ เอาใหม่ หนีเลย หนีได้ด้วยครับ โอเคนะครับผม กระบองโอบิโตะก็น่าจะมีแค่เท่านี้นะครับผม มา เดี๋ยวผมไปสอนหา Kashimo เลยนะครับ โอเคครับ Kashimo ครับ สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมนะครับ คือ อันนี้ครับ ออสไฟฟ้านะครับผม หรือ Electric Orb นะครับ ได้จากการตีตัวพวกนี้เลยนะครับผม เนี่ยครับ ตีได้เลยครับ นี่มันก็จะ drop orb ไฟฟ้าเต็มเลยครับ จะเป็นรูปเหลืองๆไฟฟ้าแบบนี้ครับ โอเคครับผม แล้วก็ไปที่เกาะเลยครับ เกาะบอสครับผม เพื่อทำการนะครับ เสก Kashimo นะครับผม โดยไม่ต้องถือของครับ ก็เสกได้เลยครับ เดี๋ยวผมเสกหลายตัวเลยครับ <coughs> จะมีโอกาส 1% นะครับผมที่จะ drop พลังงานออสครับ แล้วก็โผล่อีก 1% นะครับผม เราก็ตีไปเลยโอเคนะครับผมมา นี่นะครับก็ผมได้ของครบแล้วนะครับ 1% นะครับ จากไอ้พวกนี้นะ ผมใช้ดาบลุงตีนะครับผม คลิปนี้อาจจะลงนานหน่อยนะ ผมหาดาบลุงให้กับรหัสใหม่ผมอยู่นะครับผม โอเคนะครับ มันบอกว่าต้องการไม้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปหาไม้เลยนะครับผม ไม้ก็ตีได้จากไอ้พวกนี้เลย ผมตีก็ drop ละ ไม่ drop เว้ยดวง โอเค drop ละ นี่ครับผมก็ไปเลยครับผม นู่นครับไปคุยกับไอตัวฉลามนี่นะครับผม บอกว่ามันต้องการ wood ครับแล้วออสเอเนจีครับแล้วก็โพนะครับผมมา นี่ครับจะเป็น <coughs> หน้าตาของออสเอเนจีนะครับผม นะครับ และอันนี้นะครับน่าจะเป็นหน้าตาของเสานะครับ เสาโหดเลยครับผมเสายาวครับไปครับทำเลยครับผม ปุ้มนี่ครับก็จะได้นะครับ Kashimo Baton ทำไม โคตรเหลี่ยมเลย อันนี้ครับก็จะเป็นถือครับเรืองแสงครับผมไฟนีออนครับปาร์ตี้ดิสโก้ โอเคครับผมมาเริ่มจาก skill Z เลยแล้วกันครับ โห วิ วิเปิดล่างนะครับผม นะครับเลือดเพิ่มนะกี่ล้านวะเนี่ย หลักสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน10 ล้านร้อยล้านฮะไม่ใช่10 ล้าน เพิ่มเลือด10 ล้านนะครับผม สู้กระบองโอบิโตะไม่ได้กระบองโอบิโตะอมตะเลยนะหรือเปล่า ตีธรรมดาก็แรงอยู่ครับ แต่ดาบลุงน่าจะโหดสุดละ ต่อไปครับ skill X ครับผม จิ้ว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  skill X เป็นการยิงรัวๆครับผมแรงนะแต่ระยะสั้นไปหน่อยนะครับ ถ้าจะ PVP นี่ก็ไม่น่ารอด นะครับนี่ก็ยิงออกไปรัวๆครับผมโคตรแรงว่ะ skill C ครับมีไหม ไม่น่ามี มีแค่นี้ โอเคครับผมก็น่าจะมีแล้วเนี่ย เดี๋ยวยิงโชว์ใหม่ปิ้ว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  อันนี้ลองไปตี Kashimo ดูนะครับมาดูกันว่า damage จะแรงพอที่จะต่อเลือด Kashimo ได้ไหมครับ นะ ปึ๊บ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  ปิดล่างเลยเลย เปิดล่างดิอ๋อมันปิดให้เองอ๋อเนี่ยเปิดละ <coughs> โอเคครับมาตี Kashimo กันนะครับ มาครับ อุ้ย อู้แต่ Kashimo มันแรงกว่าว่ะ Kashimo ใช้หอกพลิกฟ้าด้วยโคตรโหด โอเคครับผมก็น่าจะมีแค่นี้นะครับผมเดี๋ยว เหมือนผมเห็นว่ามีหน้ากากเอจาด้วยนะครับจากเรื่องโจโจ้ครับหน้ากากศิลาเอจานะครับผมแต่เหมือนเขายังไม่ได้ทำเข้าเกมมั้งครับผมนะ นะครับ เดี๋ยวผมลองไปดูเกาะดุมนะเผื่อมีหน้ากากศิลาเอจาครับก็ เดี๋ยวลองดูแป๊บนึงนี่ครับ นี่ครับ เหมือนมีคนตีได้แล้วด้วยนะ เป็นแวมไพร์แมสนะครับผม ที่ผมเข้าไปดูในดิสเขามาครับ อุ้ยแต่มันตีแรงกันจังวะ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอจบเพียงแค่เท่านี้ครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆน้อยๆช่องนี้นะครับผม คอนเทนต์มีทุกวันแน่นอนนะครับเพราะว่าผมเปิด on ทิ้งไว้3รหัสเลยนะAFK ฟาร์มทิ้งไว้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าเด้อ สำหรับวันนี้ see ya โอเคนะครับพวกคุณก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคอนเทนต์นะ
เฮ้ยมันช่องนี้น่าเบื่อจริงๆเลยไม่กดติดตามดีกว่าเฮ้ย
ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับไม่งั้นผมจะส่งผีเกย์ไปที่บ้านคุณนะ
ไปกินข้าวละ